สวัสดีครับโซเชียลแคมครับ วันนี้เรามี แขกพิเศษ มาเซอร์ไพรส์ไม่ใช่ไอ้นี่ครับ
อ้าว
ไอ้นี่เอาถอยไปมึงอะพี่
อ้าวชิบหายกูขวางมึงเหรอโอเค
เออ เออคนนี้ครับใครเอ่ย สวัสดีครับ
อีสวัสดีครับ
ไอ้ยา
น้องชายผมครับสงกรานต์
แล้วเราชื่ออะไรครับ อ
สงครามเอ้ยืไม่เอาดิ
ม
ดูโหดร้าย
กำลังดูเนื้อเพลงกันอยู่ครับ
ครับ
เดี๋ยวกำลังจะสอยมาเพลงหนึ่งครับ จะเป็นเพลงอะไรเดี๋ยว รอฟังกันนะ
ภาพเธอยืนโบกมืออยู่อีกฝั่งถนนยังจำมันที่อำลา เธอบอกแก้มบนว่าผมมาให้หน้าหนาวเวลาที่อากาศหนาวกี่วันแล้วรอ ที่รอคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ ที่รอคอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้น
ฟินมาก
ฉันขอ วอนฟ้าวอนดาวช่วยดูแลเธอที อากาศเริ่มเปลี่ยนคิดถึงวันที่ผิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญาสายลมหนาวแต่เอาความฝันไปวางไว้ที่ตักเธอกี่วันแล้วหนอ ที่รอคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วหนอ ที่รอคอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาวช่วยดูแลเธอ ที กี่วันแล้วเนาะ คิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วเนาะ ที่รอ คอยอดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้ ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วงส่วนเธอนั้นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที โอ้ ดูแลเธอที
โอ้ยได้รับเกียรติอย่างสูงส่งครับผมน้องสงกรานต์มาเล่นให้ฟังถึงบ้านนะครับวันนี้น้ำตาจะไหล
เนี่ย
เสียงแซกรูดากมาก
สงกรานต์เนี่ย สงกรานต์สุดยอดครับผมจะบอกว่าถ้าบ๊อบบี้3.50
โอ้
บาท ไม่ได้ติดสัญญากับเบิร์กพอยต์นะฮะ
ทำไม
สงกรานต์ก็สงกรานต์นะครับ
ทำไมครับ
ทำไม
นี่เก่งแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหผมว่าเก่งเก่งมากเนี่ย
โอ้โหใครบอกมึงอะ
โอ้ผมบอกของผมเองเนี่ย
ไม่มีใครชมมึงที่ชมตัวเองด้วยเหรอ
ผมชมตัวเอง
อ๋อ
ขอนิดนึงดิ
มึงเอาเวลาที่ชมตัวเองไปเคลียร์ทรงผมมึงก่อน
เฮ้ยผมชอบเกาหลีนี่เทรนเกาหลี
อ๋อนี่เทรนเกาหลีแล้วนี่เทรนใหม่นี่เทรนใหม่ใช่ไหม
เกาหลีพ่อมึงเลย
เทรนไหนใช่ ไปแล้วครับบ๊ายบายโอ้โห
พอ